นี่นะครับ การทำงานของอินเวอร์เตอร์ เข้าไฟบ้านนะครับเราไม่ ติดตั้งตู้นะครับ จะมาดูการติดตั้งก่อนต่อนะครับสายราง นี่นะครับตู้เบรกเกอร์นะครับ แบตเตอรี่ อยู่ที่54 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์ เบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบว่าเป็นยังไง นะครับ สำหรับการติดตั้งตู้นะครับ เราจะมาบอกกันว่าตู้นี้เป็นยังไง 1 ตู้แบตเตอรี่นะครับขนาด 54 โวลต์ 200 แอมป์ ตู้เบรกเกอร์นะครับตู้เบรกเกอร์อันนั้นตู้ อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นสมองของ Solar cell นะครับสมองของ Solar cell คือ การต่อนะครับการต่อก็จะต่อกับแบตเตอรี่ต่อกับแบตเตอรี่ปุ๊บมาตรงอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้คือต่อมา ตัวแบตเตอรี่ตรงนี้ PV ก็คือแผง Solar cell ถ้าเห็นจากภาพเนี่ยมันจะมี2แถวนะครับแถว1แถว2นะครับอันนี้คือแถว1แถว2นะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวเช็ค BMS ของตัว แบตเตอรี่นะครับเพื่อแบตเตอรี่คำนวณ การเป็น BMS นะครับจุดนี้ก็จะเป็น on grid คือต่อจากไฟบ้านนะครับพอต่อจากไฟบ้านปุ๊บก็มาตรงโหลดนะครับโหลด N ก็คือตรงนี้จะเป็นไฟเบรก backup เรียกว่าไฟ backup มาตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว wireless นะครับเช็คผ่านแอปผ่านคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ ก็ต่อมาปุ๊บตัวของ Deye นะครับอินเวอร์เตอร์ของ Deye ปุ๊บก็มาเบรกเกอร์เบรกเกอร์ก็จะเข้าจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือเป็น PVPA ก็คือเป็นเบรกเกอร์เป็นสะพานไฟของ Solar cell 2แถว แล้วก็ตัว terminal ต่างๆนะครับ PA ตัวนี้ตัวกาวนะครับ ตัวกาว กาวต่อมา เป็นไฟ ปุ๊บ ก็เนี่ยก็ตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่ต่อแบตเตอรี่นะครับ ไฟมาทั้งหมดประมาณ 400 กว่าโวลต์ คือไฟจะเข้าตรงนี้มา 400 กว่าโวลต์นะครับสอง ต่อแบบอนุกรม 400 กว่าโวลต์ พอเราไม่ใช้ไฟ on grid ไฟบ้านไม่มีปุ๊บ ระบบมันจะใช้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะแปลงไฟเป็น 220 นะครับ สายแบตเตอรี่จะเป็นไฟ 220 โวลต์ ก็เข้าไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านปุ๊บ ไฟก็จะมาจากตัวเนี้ย 400 โวลต์ จาก Solar cell นะครับ Solar cell จะเข้ามาตัวนี้คือตัวประมวลผล นะครับ
ที่มันแดดแรงกว่านี้มันจะทะลุไปถึงแบบ420 430ประมาณ
408 407 ครับ ไฟนะครับ เช็คไฟ ขาวยังไม่มี
ใช่แป๊บหนึ่งพี่
เปิดเบรกเกอร์
มันก็จะทะลุมาแล้ว
อ๋อครับ
ครับเดี๋ยวคราวนี้มันจะวิ่งไปรอที่อินเวอร์เตอร์เลยครับใช่ครับอันนี้
ครับ เราจะวิ่งไปรอที่ตู้อินเวอร์เตอร์ครับ
เดี๋ยวรอ AC ได้เดี๋ยวผม on
ครับ ไฟ 230
ผม on
เปิดเบรกเกอร์ เช็คไฟมา
230ครับ
230 โวลต์
ไฟเข้าไปอินเวอร์เตอร์แล้วอินเวอร์เตอร์ทำงานแล้ว
ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ ระบบไฟเข้าอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้ว
งับ ครับ
220
อ๋อคลิก
แสดงแบตไม่มีแบต นี่นะครับ การทำงานของอินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ไม่มีกระแสไฟนะครับ ก็ Solar cell ผลิตพลังงานชาร์จแบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่ก็เอามาใช้ในอินเวอร์เตอร์เข้าไฟบ้านนะครับ เราไม่ใช้กระแสไฟ on grid นะครับ นี่เป็นประมาณนี้